ไปร่วมกันให้กำลังใจอีกบุคคลสำคัญในช่วงนี้ครับท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาภารกิจดูแลความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยงครับบ่ได้มีเพียงแค่อาวุธหรือว่ากำลังพลเท่านั้นที่ต้องพร้อมแต่สุขภาพจิตของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและการชรบเองก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่ต้องดูแลเพื่อให้พร้อมดูแลพี่น้องประชาชนไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์โดยนายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นำทีมวิกฤตสุขภาพจิตหรือ MCAT ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพนมดงรักนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์และศูนย์สุขภาพจิตที่ 9 ลงพื้นที่คัดกรองสุขภาพจิตชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่ดูแลผู้อพยพในศูนย์พักพิงการดำเนินงานครั้งนี้เน้นการประเมินภาวะความเครียดสะสมและความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเครียดภายหลังเผชิญเหตุการณ์สะเทือนขวัญหรือ PTSD ซึ่งเป็นภาวะทางจิตใจที่อาจเกิดขึ้นหลังเผชิญสถานการณ์รุนแรงหรือกดดันสูงเช่นภัยพิบัติหรือสงครามหากไม่ได้รับการดูแลอาจส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่ในระยะยาว ด้านนายพนัสศรีชัยบาลนักสังคมสงเคราะห์จิตเวชศูนย์สุขภาพจิตที่ 9 เปิดเผยว่าจากการประเมินเบื้องต้นพบว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและชรบ.ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงบางรายมีอาการตื่นตระหนกวิตกกังวลอ่อนเพลียจากการพักผ่อนไม่เพียงพอและเกิดความเครียดสะสมหลายรายเริ่มมีความเสี่ยงเข้าสู่ภาวะหมดไฟในการทำงานซึ่งขณะนี้ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดแล้ว
ก็อย่างชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านที่เป็นหน่วยด่านหน้า เขาก็ ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าบางคนเขาต้องดูทั้งความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านดูทั้งคุณภาพชีวิตการเป็นอยู่ของบางครอบครัวที่ยังอยู่ในพื้นที่ดูแลแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงเขาก็ต้องดูแลทุกสิ่งอย่างเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวนั้นๆในหมู่บ้าน อาหารการกินของสัตว์เลี้ยงต่างๆแล้วก็ความปลอดภัยการที่ป้องกันการลักเล็กขโมยน้อยต่างๆเขาดูแลหมดกลายเป็นว่าเขาเป็นกำลังสำคัญหลัก ทีนี้สิ่งที่เขาเจอก็คือเขาทำทุกสิ่งอย่างโดยที่เขาแทบไม่มีเวลาพักผ่อนอย่างบางท่านก็ได้พักผ่อนเพียงแค่2 ชั่วโมงต่อวัน บางคนก็ไม่พักผ่อนไม่เพียงพอไม่ถึง8 ชั่วโมงต่อวันมันก็ทำให้เกิดการทำงานที่แบบ ยาวแล้วมันทำให้เขาอิดโรยแล้วเขาก็จะมีความเหนื่อยล้าจากการทำงานอาการที่พบส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วมีแบบผวาหรือแบบสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ย
บางส่วนเท่าที่ประเมินจากการที่เราเห็นเบื้องต้นบางท่านก็นอนหลับไม่สนิท มีอาการเหตุการณ์เป็นภาพที่วนซ้ำเข้ามาแล้วมีอาการผวาหรือสะดุ้งตื่นในบางช่วงขณะบางคนก็หลับหลับตื่นตื่นคุณภาพการหลับนอนก็ไม่ลึก
สำหรับการคัดกรองจะใช้ทั้งเครื่องมือทางกายและทางใจ โดยมีการใช้เครื่องวัดความเครียดจากปลายนิ้ว หรือ Max Pearl เพื่อประเมินความเครียดทางกายจากอัตราการเต้นของหัวใจ สุขภาพหลอดเลือด ควบคู่กับการพูดคุยเชิงลึกกับนักจิตวิทยา หลังรับการคัดกรอง นอกจากจะให้คำแนะนำจ่ายยาแล้ว ยังมีรถโมบายคลายเครียด ให้คำปรึกษา และบริการด้วยเครื่องนวดผ่อนคลายอีกด้วย โดยในส่วนของอำเภอพนมดงรัก ผลการประเมินภาวะสุขภาพจิต คณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขอำเภอพนมดงรัก จากทั้งหมด 210 ราย พบว่ามีความเสี่ยงด้านสุขภาพจิตทั้งสิ้น 46 ราย เข้ารับการบริการด้านสุขภาพจิต 34 ราย ได้รับบริการให้คำปรึกษา 5 ราย ในจำนวนนี้มีผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต ส่งผลให้มีปัญหาเรื่องการนอนจำนวน 1 ราย ขณะที่เจ้าหน้าที่ชรบ.อำเภอพนมดงรัก จากจำนวนทั้งสิ้น 106 ราย เข้ารับบริการประเมินคัดกรองภาวะสุขภาพจิตทั้งสิ้น 42 ราย รับบริการให้คำปรึกษาทั้งสิ้น 12 ราย ในจำนวนนี้มีผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต ส่งผลให้มีปัญหาเรื่องการนอนจำนวน 4 ราย ซึ่งได้รับยาคลายเครียด และยานอนหลับแล้ว
อยากจะบอกคนที่มาอยู่ที่ศูนย์อพยพครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าเราจะดูแลทรัพย์สินของท่านให้ดีที่สุดครับ ส่วนขวัญกำลังใจก็เต็มร้อยครับ สู้ๆครับ
แม้ภารกิจตามแนวชายแดนจะเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความเสี่ยง แต่จากการประเมินพบว่าชรบ.ทุกนายยังคงมีขวัญและกำลังใจที่ดี พร้อมยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เพื่อดูแลความปลอดภัยของชุมชนและหมู่บ้าน ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุข พร้อมดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเข้มแข็งและมั่นคงต่อไป ทีมข่าวเฉพาะกิจ สวท.อำนาจเจริญ รายงานจากจังหวัดสุรินทร์